ก่อนเข้าสู่การเรียนการสอนไปดูการ์ตูนกันก่อน
ถึงวัดสักทีนะขอรับ
มะอึก เดี๋ยวเอาอาหารในบาตรไปเตรียมสำรับนะ ส่วนเณรปันไปเปิดโบสถ์เตรียมตัวทำวัดเช้ากันได้แล้ว
ครับ อ๋อ ง่วงอย่างเงี้ยมีหวังหลับตอนทำวัดอีกแน่ๆเลยอ๋อ โอ๊ย โอ้ เฮ้ย ใครเอาขยะมาทิ้งไว้แถวนี้กันเนี่ย ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะพระพุทธรูป
เป็นไงกันบ้างเอ่ยพอจะตอบครูได้ไหมครับว่าเป็นศาสนาใด ศาสนาพุทธนั่นเองนะครับตอบได้ดีมาก สวัสดีครับ ผมนายราเชนฝ่ายนิพนธ์นะครับหรือคุณเล็กนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับการดำรงชีวิตของคนไทยเนี่ยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามาช้านานจนกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับเอกลักษณ์หมายถึง ลักษณะที่คนส่วนใหญ่มีเหมือนกัน มีร่วมกัน การที่พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเนี่ย เราพิจารณาได้จากหัวข้อดังนี้นะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับมีทั้งหมด3ด้าน 1 ได้แก่ด้านวัฒนธรรมและประเพณี 2 ด้านนิสัยใจคอและ 3 ด้านวิถีชีวิตนะครับ ด้านที่ 1 ด้านวัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมเช่นการไหว้การกราบซึ่งเดิมเนี่ยเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตน เป็นความเคารพต่อพระรัตนตรัยนะครับของชาวพุทธปัจจุบันเป็นการแสดงต่อความเคารพต่อญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ครู ไหว้พ่อไหว้แม่นะครับ สองประเพณีเช่นการบวชการแห่เทียนพรรษาการตักบาตรเทโวนะครับการชักพระซึ่งเป็นประเพณีของคนไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับนักเรียนสังเกตรูปนะมีรูปภาพประกอบด้วย นี่ ด้านที่สองนะครับด้านนิสัยใจคอประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นเมืองสยามเมืองยิ้ม นะครับในสายตาของชาวต่างชาติเนี่ยเพราะคนไทยเนี่ย เป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่ายมีความเป็นมิตรนะครับเนื่องจากได้หลักคำสอนของพุทธศาสนาเช่นความเมตตากรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความกตัญญูกตเวทิตานะครับรู้จักให้อภัยต่อกันนะครับเป็นแนวทางในการปฏิบัติและเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะเห็นไหมฝรั่งเขาบอกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มเลยนะเนี่ย ด้านสุดท้ายแล้วนะครับ ด้านวิถีชีวิต คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือพระพุทธศาสนานะครับ กิจกรรมแทบทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยจะมีพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยสอดแทรกอยู่เสมอ เช่น การแต่งงาน การขึ้นบ้านใหม่ จะนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีที่บ้าน วันคล้ายวันเกิดจะทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งปฏิบัติเหล่านี้เราปฏิบัติกันมา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายกันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยในปัจจุบันไปแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมีใบงานมาให้นักเรียน พอจะทำได้หรือเปล่านะ นี่นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียน ติ๊กถูก ในหัวข้อที่นักเรียนตอบนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ ครูเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาพบกันสัปดาห์หน้านะครับ ว่าครูเล็กจะมาสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ